สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องอาร์มุข ชาแนลอีกคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาทุกท่านนะครับ มารับชมนี่เลยครับ Power Amp ไมโครเทค MT4 1500D นะครับ Channel A Channel B ครับกลางแหลมนะครับ ส่วน Channel C กับ Channel D เป็นขับเบสนะครับมื้อนี้ผมเอา2 Channel นี้นะครับ2 Channel นี้ ขับเบส Channel ละ 4 ใบครับ ก็คือโหลด 2 โอห์มนั่นเองครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมที่ด้านหลังครับ2 Channel นะครับครับ Channel ละ 4 ใบครับมันนี้เป็นเบส 18 นิ้วนะครับ ไปเบิ่งในส่วนของตู้นะครับ ตู้ลำโพงของเฮามื้อนี้ นี่เป็นตู้เบสทั้งหมดนะครับ ที่ตั้งอยู่นี่นะครับ ผมใส่แค่2 Channel นะครับ ครับ อันนี้เป็นสายออกมาจาก เอาสายสัญญาณออกมาจาก power amp นะครับ ก็คือ Channel 3 กับ Channel 4 นั่นนะครับ ก็คือมาเข้าตู้นี้นะครับ แล้วก็มาเข้าเบสตู้นี้ ที่นี่ก็เอาท้ายเอา Channel นี้ก่อนนะครับ Channel ที่ 3 Channel นี้นะครับ ต่อออกมา เข้าตู้นี้นะครับ เป็น 2 ตู้แล้วนะครับตัวนี้ จากตู้นี้นะครับบัดนี้ จากสายนี้ก็ไล่มานะครับ ไล่มา ไล่มาขามาพี่นะครับบัดนี้ ขามาเข้าตู้นี้ครับ เข้าตู้นี้แล้วก็พ่วงใส่ตู้นี้เป็น4ใบครับ อีก channel หนึ่งนะครับ channel ที่4นะครับ เข้าจุดนี้นะครับ ก็ออกมาใส่ตู้ด้านหลังนี้นะครับ ตู้ด้านหลังตรงนี้นะครับก็ไปหาตู้2ใบอยู่ด้านหน้านะครับ สรุปแล้วมื้อนี้นะครับ เป็นการทดสอบเทื่อแรกครับ แต่กะสิบ่ได้เปิดดังแล้วครับ เพราะว่าตู้มันหันหน้าไปคนละฝั่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิลองฟังเสียงนะครับ อ่ะครับ ถ้ารับฟังเสียงครับบัดนี้ เน้นที่เสียงเบสนะครับ ตอนนี้ครับ channel ละ4ใบครับ โหลดอยู่ที่ 2 โอห์มครับ ดอก 18 นิ้วนะครับ โหลด 2 โอห์มมิลลีนะครับ เดี๋ยวเช็คทีละใบเลย
ส่องเฟซบุ๊กส่องไอจีเพื่อดูคำเช้า ติดตามข่าวคราวเพราะอยากทำใจ บอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เราทำว่าคือใจได้ หากจะขอ แบบบอกเลยมา ก็บอกแค่รับขวัญคน กลับมาได้ ตลอดให้สิกอ
ระบบเสียง
สิบอสอยัง
360 องศาครับ จังหวะนี้
เขา
หันไปทุกทิศทุกทางนะครับ
แบบได้
ครอบคลุมทุกพื้นที่
แม้ใจยังเจ็บ แต่ความรัก ยังเหลือล้น ใจ คำถามใด
เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ผมทดสอบเอา Power Amp ไมโครเทค นะครับ 1500D
ๆจำ
ในการโหลด 2 โอห์มนะครับ ก็เห็นเพิ่น
หาก
ติดข้างกล่องมาอยู่หรอกครับ ว่าสามารถโหลด 2 โอห์มได้นะครับ แต่ก็บ่ทันได้ลองเบิ่งจักเทื่อนะครับ
กลับมาได้
มื้อนี้ก็เลยทดสอบเบิ่งครับ
ไอ้ทา เสมอ บ่ต้องเขิน
ระบบเสียง 360 องศาครับ 8 ทิศทางครับ จังหวะนี้
เมื่อเธอ หากเธอให้กลับมาเจอ ไอ้ยังรอเธอเด้อ
โอ้บ่มีหม่องแผ่วเลยครับ
ลา
เงียนกริบครับ เงียนกริบ
ใส่ขอเสียงผู้สาวว่าปีนะครับผม สาวว่าปีหนุ่มว่าปี ทักทายกันหน้าเวทีครับกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากของเบียร์พร้อมพงษ์ครับผมนะ ทักทายด้านหลังด้วยนะครับผมพี่น้องว่าปีประทุมสุขครับผม
ในส่วนของ power นะครับ ประมาณนี้พอครับ ย่านมันพังนะครับ
สิบ่สอยังจะทำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้ใจยังเจ็บ แต่ความรักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ ไอ้ บอกเธอ จำคำอ้ายเด้อ หากว่าใดเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ไอ้ทาเสมอ บ่ต้องเขินอา อ้อมกอดอ้ายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บได้กลับมาเจอ อ้ายยังรอเธอเด้อ Thank you มากๆขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆกับการตอบรับอย่างอบอุ่นครับพี่น้องชาววาปีปทุมสุขคนครับผมนะครับ เดี๋ยวมาทักทายครับแบบวัฒนธรรมอีสานแขนงหนึ่งที่เรียกว่าหมอลำครับผมนะครับ
เป็นไงครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการทดสอบ Power Amp นะครับ ครั้งแรกนะครับที่จับมาโหลด 2 โอห์มนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกคือเก่าครับผม ขอบคุณครับ